มาเลยมาเลยมาขี่รถไถเลย ขี่รถไถแอมแล้ว ขี่รถไถแอมแล้วเร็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 ว มันให้ยังไง ให้ยังไง ลูกชาวนากลัวรถไถอะฮะ ลูกชาวนากลัวรถไถล่ะ
ฮ้อนก่อนก่อนฮ้อนก่อน ไก่เอาไก่ออกก่อนไก่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปจับนะ ไม่มือนะ ไม่มือนะ ไม่มือนะไอ้กะ อืม อี
เรียกปูไก่ เดี๋ยวก่อนหนูเอาขึ้น
<laughs> อ่าสวยออกไป สะบัดขนสะบัด เห็บอยู่ฮะนะ นั่นคือละ คือละ เว้ยคือละ เอ้ยไอ้เนี่ย ลึกหลวงไง ดอคนลึกหลวงดอ เออขับเลยขับเลย บื้อบื้อ <laughs>
อืม
เออ